ขำเมื่อกี้ไม่หายเลยอะมีการสโลว์วอล์กตัวเอง
เราจะไม่ทานเยอะค่ะเพราะเรากลัวอ้วน
เอา
อืมอร่อยเนี่ยอร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ขี้ๆนะ
ยังไงบ้างคะ
อร่อย นี้เก็บร่มไว้ข้างหลังด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่อัมค่ะ
อยู่นี่
เป็นป้าใหญ่ที่สุดของกลุ่ม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ขอไปเช็ค นะคะ
เทียนสีเขียว ป้าอำชอบ ต้องนี้ต้องนี้ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เราเรา เราขอเอาอันนี้นะ
ต้องต้องจุดยังไงอ่ะ
เราขอเอาใบเตยนะ
ต้องจุดยังไง อ๋อร้อนร้อนร้อน
สั่นนะคะ ไม่ได้อะไรค่ะหิวข้าว เฮ้ยดับดับดับ
เอาดับแล้วดับแล้ว ไปกันค่ะ ไปกัน เอาพร้อมยัง ว่าออกไปข้างนอกดับ โอเคโอเค เดี๋ยวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว หนึ่งสองสาม จิมมี่ Happy birthday to you
Happy birthday ไปดับ
Happy
Birthday to you
จิมมี่ไปไหน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพานหลับตาก่อนพานหลับตา
เย้เย้เอาใหม่นะ
Happy birthday to you
เอาใหม่ เอาใหม่ เราซ้อมนะคะนะคะ
เอ้ยปิดไปนี่เลย Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy
จบ จบยัง
เพลงจับทำนองไปคนละทางเลย Happy birthday to you เออเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เนะคะ
เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่เอาขาตั้งกล้องมาวะ เย้
เราไม่เป่าเนาะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะป้าอาม
โบยโบยเอาโบย แน่
แอ
พวกเราก็ไม่มีอะไรให้นะคะ
อยากถ่ายด้วย
นอกจากขนมเค้กแล้วก็น้ำรสหวานนะคะ
ไปไหนเนี่ย
น่ารักจังเลย กี่ขวบแล้วอ่ะป้าอาม สี่สิบเอ็ดสี่สอง
อ๋อ
สั่งสั่งช่างเขียนเลขไม่ได้เพราะไม่รู้อายุนี่แหละ นี่สั่งช่างพิเศษเลยเพราะมันพิเศษจริงๆนับชิ้นมาแล้ว
<laughs> ใช่เหรอ ใช่เหรอ โอเ
เป็น
สี่
ค
ป้าใหญ่ของกลุ่มนะคะวันเกิดป้าใหญ่ของกลุ่ม
คน หอมด้วย
กินเค้
เชีย
เฮ้
ร์
ก
ย
อุ้ยหอมส้ม หอมเนาะ
อืมหอมหอมหอม
หอมหอมหอมค่ะ อืม ดีค่ะ
อ ร่อยได้อยู่นะ ดีกว่าไปซื้อ
ขำเมื่อกี้ไม่หายเลยอะมีการสโลว์วอล์ก
เราจะไม่ทานเยอะค่ะ เพราะเรากลัวอ้วน
เอา
อืมอร่อยเนี่ยอร่อยไหมคะไม่ใช่ขี้ๆนะอร่อย
ยังไงบ้างคะ อื
เจ้านี้
ม อืม
ข้างในก็อร่อยแล้วก็
เต็มคำค่ะ
ดูดูช็อตสุดท้าย
อือหือ
ห่วงมากเลยนะ
แล้วพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่มีการเซ็นเซอร์นะคะ
บ๊ายบาย